เป็นผู้หญิงแบบไหนที่ผู้ชายไม่มีทางเบื่อคุณแน่นอน ลองมาเช็คดูซิว่าตอนนี้คุณเป็นผู้หญิงแบบไหน แล้วบอกเลยนะ เป็นผู้หญิงสองแบบนี้ยังไง ยังไงนะ ผู้ชายไม่มีทางเบื่อคุณแน่นอนค่ะ ไม่ว่าผู้ชายคนนี้จะเป็นสามีคุณ จะเป็นแฟนคุณ หรือจะเป็นคนที่เพิ่งคบกันอยู่ เขาไม่มีทางเบื่อคุณแน่นอน แบบแรก คือบอกเลยนะ แบบนี้คือ ผู้ชายสะบัดบ๊อบใส่นะจ๊ะ ผู้ชายไม่เอานะคะ โอเคไหม ถ้าไม่อยากให้เขาเบื่อคุณเนี่ย โปรดจงอย่าเล่นใหญ่ คุณเคยเห็นผู้หญิงแบบเล่นใหญ่อะ เล่นใหญ่ทุกเรื่อง ทุกเรื่องคือเรื่องใหญ่สำหรับฉัน เคยเจอปะ เคยเจอผู้หญิงแบบนี้ไหมคะ คือ ฝนตกแดดออกอะไรก็คือเรื่องใหญ่สำหรับฉันไปหมด เรื่องเล็กๆเอามาเล่นใหญ่ตลอด ปัญหาที่บางทีอ่ะมันจริงๆมันไม่ใช่ปัญหาด้วยซ้ำแต่ ฉันเล่นใหญ่ตลอด ฉันบ่นไป3วัน7วัน สามีกลับบ้าน เวลาคาดเคลื่อนประมาณครึ่งชั่วโมงเล่นใหญ่ตลอดเล่นข้ามคืนตลอดบอกเลยว่าผู้ชายเบื่อค่ะ ผู้ชายเบื่อ คือเขาคงคิดในใจอ่ะ นี่คือต้องเล่นใหญ่ตลอดเลยเหรอ <laughs> นึกออกปะ โค้ชบอกแบบนี้นะจริงๆแล้วอ่ะชีวิตเราอ่ะมันโคตรง่าย แล้วถ้าเราจะมองว่าทุกเรื่อง เรื่องปัญหาที่คุณมองว่าปัญหาเนี่ย ทุกเรื่องจริงๆแล้วมันคือเรื่องไม่เป็นเรื่องอ่ะมันคือเรื่องเล็กๆทั้งนั้นค่ะ คุณจำคำนี้เอาไว้แล้วชีวิตคุณจะมีความสุข เรื่องบางเรื่องอ่ะเอามาคิด3วัน5วันแต่จริงๆแล้วอ่ะ จำคำนี้เอาไว้เรื่องทุกเรื่อง ทุกเรื่องในชีวิตมันคือเรื่องเล็กๆค่ะเพราะฉะนั้นฝึกเป็นผู้หญิงที่มองข้ามผ่านจุดเล็กๆอย่าทำให้จุดดำบนกระดาษขาวเป็นจุดใหญ่ บอกเลยว่าตัวโค้ชเองเนี่ยเคยเป็นคนแบบนั้นคิดข้ามวันเป็นผู้หญิงคิดมากบางที คนในครอบครัวพูดอะไรออกมาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมพูดจาทำร้ายจิตใจกันขนาดนี้ แล้วก็เก็บไปนั่งคิดเป็นอาทิตย์ แล้วมันทำให้คุณคิดดูโค้ชแทนที่ในหนึ่งอาทิตย์นั้นอะโค้ชจะมีความสุขกับตัวเองกลับต้องมานั่งคิดเรื่องเล็กๆที่ไม่เป็นเรื่อง ผู้หญิงที่ผู้ชายไม่มีวันเบื่อ คือ ผู้หญิงที่ไม่ยกความสุขของตัวเองให้ใครดูแลค่ะ โค้ชเคยเป็นนะ ประเภทว่าแบบ โหยวันนี้สามีน่ารักจังเลยอะ วันนี้สามีน่ารักมากวันนี้สามีดูแลเอาใจใส่ โทรหาเราทั้งวันเลย มีความสุขจังเลย แต่พอวันถัดมา สามีงานยุ่ง สามีกลับบ้านดึก อีนี่ก็นอยทั้งวันเขาหายไปไหนทั้งวัน เขาทำไมวันนี้ถึงไม่โทรมาเหมือนเมื่อวาน เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นถ้าวันนี้สามีไม่ได้ดูแลเอาใจใส่เราเท่ากับเมื่อวานถามว่า เราจำเป็นจะต้องไปโทษสามีไหม ว่าเฮ้ยเป็นเพราะเธอเนี่ยวันนี้ฉันเลยไม่มีความสุข ทำไมเธอไม่ทำตัวเหมือนเมื่อวานฉันจะได้มีความสุขวันนี้ฉันจะได้มีความสุขเหมือนเมื่อวานจำไว้นะคะความสุขเนี่ยเราเป็นคนดูแล ความสุขเราเป็นคนดูแลและ ความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกัน อย่าเอาความสุขของเรา ไปเปรียบเทียบกับความสุขของคนอื่น ถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่สามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเอง โหยโค้ชรับรองเลยนะผู้ชายจะไม่มีทางเบื่อคุณเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ไปถามตัวเองซะว่าอะไรที่มันทำให้คุณมีความสุข